มาช่วยหน่อย
ซ่อมลงรถอยู่ผมซ่อมลงรถอยู่พี่
เฮ้ย
พี่คุณเรือง
พวกดีวายมา ดีวายมาดีวายมาตลอด
หน่อยชั้นสอง
ดีวายมา ดีวายมา
มานะดีวาย
สวยโดนกูหลอกไง ไป ฆ่ามันซะเอาของมาเสิร์ฟ โอ้ยยิงทะลุขามาทำไมเนี่ยโอ้ใครเขาว่ายิงแบบนี้ ยิงไม่ได้อย่ายิงขาข้อเท้าแตกหมด อิวกูกูกูยิงไม่ได้นะกูหน่วงจัด กูเล่นข้างล่างนะ โอ้โหเฮ้ นี่ไงโดนโดนส้นตีนไปหนึ่งที ตาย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  อย่าตีอย่าตีอย่าตี อย่าตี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  ไม่อนุญาต ยิงทำไมใครอนุญาตไม่ให้ตีไม่ให้ตีตีไม่โดนหรอกไม่ให้ตีไม่ให้ตีไม่ให้ตีตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนค้างละ ตะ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 ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย ตะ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 หนึ่งน้อง ดีวายมาดีวายมาตำรวจออกดีวายเข้าดีวายเข้าตำรวจออกดีวายเข้าตำรวจออกดีวายเข้าตำรวจออกได้แล้วดีวายเข้าตำรวจออกเดี๋ยวนี้ ดีวายเข้าตำรวจออก ตำรวจออกดีวายเข้า ดีวายเข้าตำรวจออก โอ้โหโทษโทษโทษ ตำรวจดีวายเข้าตำรวจออกตำรวจออก ดีวายเข้าตำรวจออก ตำรวจออกเลยดีวายเข้ามา ดีวายเอ้า เฮ้ยซ่อมประตูหาคนซ่อมประตู เฮ้ยมึงดันออกมามึงดันออกไหมมึงดันออกไปมึงดันออกไป หนีดันออกไปจากตรงนี้โอ้ย เนี่ยดันออกจากตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเยอะนี่มึงออกไปจากตรงนี้ดิ มึงขยับออกมา หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วตลอหมดแล้ว ตอรอหมดแล้ว มีดไม่มีสีไม่ต้องมาแทงมีดไม่มีสีไม่ต้องมาแทงไม่ต้องแทง ไม่ต้องแทง บอกแล้วไม่ต้องแทงมีดไม่มีสีมีดไม่มีสีมีด มีดไม่มีสี มีดไม่มีสีอย่าแทงอย่าแทงไม่ดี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 เชื่อผมหยุดไปหยุดไปหนีหนีหนีไปไม่งั้นโดนปล้นหมดตัวหนีตำรวจหนีเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นโดนปล้นหมดตัวแน่แน่ โอ้ย มันหมดแล้ว หัวหัวกูหัวกู เฮ้ยทำไมหยิบไม่ขึ้นวะ โอ้ อ่ะนั่นแน่ ตำรวจหนีแล้วตำรวจหนี โอ้โห ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องล่ามันแล้ว
ผมได้มาแล้วนะ
พี่ทัน
ผมคาตีนมาแล้ว
ฟังพี่โจหน่อยตรงพี่โจสองคนตรงพี่โจสองคน
ไว้นะพี่ลงไปไอ้บอลตาย
ไอ้บอลตาย
เอากูอยู่ใกล้เอาบอกว่าปืนยิงไว้
มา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 
มันขึ้นรถมาแล้ววะ มันขึ้นรถได้บอลแหลกไปแล้วด้วยเฮียหรือปะเนี่ย
แดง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 
โอ้
ออกไปอีกหนึ่งออกไปอีกหนึ่ง
กูไปที่
แดง
กูเจอกูเจอกูเจอแลนฟ้าแลนฟ้า
พาแลนส้มพาแลนส้ม
มันปีนอยู่มันปีนอยู่หน้าประตูกูข้ามไปไม่ได้
ทุกทีทุกทีมงเราไปไปเรื่อย
ช่วยงอกหน่อยช่วยงอกหน่อย
ตอนนี้ออกออกกันเยอะมาก
แลนส้มพาแลนส้ม
ไปช่วยหน่อยใครที่ไม่มีจุดอะไปช่วยหน่อย
ลุงลุงมาช่วยหน่อยลุง
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมาศพแค่มาศพไป
ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยอ่ะกูตกไอ้เหี้ย
ไอ้และและสภาเอาปืนยิงกูทำส้นตีนเลยเนี่ย
ตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีก
แต่ชมพูได้หมด
พี่ไมกี้ได้ไหมพี่ไมกี้
อะไร
มันเอาเพื่อนไปเพื่อนไปเมื่อกี้เพื่อนมันมารับ
กูวะเนี่ย
ลุงทีเป็นไงบ้าง
ได้แล้วตัวหนึ่งเนี่ยกำลังซ้ำอยู่
เหมือนเพื่อนเข้าไปนะไอ้โจขึ้นรถยัง
เปลี่ยนมาแล้ว
ได้ยัง
แดงแดงเป็นไงบ้างไมกี้
จุด
มันทับผมไหมเนี่ย
ได้ยืนไว้
ถ้ามันทับมึงก็ต้องรับผิดชอบอ่ะ
ตอนเราเขาจะต้องประตูละสองไม้นะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าประตูแตกแล้วมึงปัก อี พี เลย
ประตูละสองไม้นะ
ไอ้ที่ซ่อมประตูอ่ะไอ้เหี้ยมึงไอ้พร้อมนะเว้ย
แล้ว
มึงจะปักพร้อมกันดิ ปักทีเดียวพอ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
สวยสวย
ไอ้รีเฟกไว้จ้า
เขาเข้าซ้ายนะเขาเข้าซ้ายนะ ตำรวจตกตำรวจตกฮอลงฮอลง
เฮ้ยฮอลงหลังบ้านคนหนึ่ง
หลังบ้าน
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ชนคนอ่ะ
เจนใจโอ้ยรถทับรถทับ
เล่นตรงประตูฟังกูเล่นตรงประตูเล่นตรงประตูเล็กประตูใหญ่เอ้ยประตูลงรถอะประตูเล็กประตูลงรถ
ตาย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 
ผมตาย
ซ่อมตาย
แล้วกูล้มก็ยิงซ้ำกู
ซ่อมตาย
ระบุประตูเล็กโดนระเบิดนะ
อย่าเดี๋ยวตายอีก
วางประตูซ้ายแล้ว
โฟกัสโจได้ป่ะโจซ่อมอยู่หัวแดงโฟกัสได้ป่ะ
ระวังปากหลาม
โฟกัสหน่อยพี่แทนเห็นป่ะผมซ่อมอยู่ตรงกลางเลยพี่แทน
ตายอีกแล้ว
ล่อมา
ตายอีกแล้วดิตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก
ผมจะยืนนะพี่แทนผมจะยืนนะพี่แทน
เฮ้ยมันเอาเพื่อนออกไป
คนถังน้ำมันไหน
ไอโตตาย
โอ้
ไปหยิบไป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 ไปหยิบมา
กูโดนยิง
ยิงคนต้อมยิงคนต้อมหน่อย
โอ้
ประตูเขาระเบิดประตูซ้ายนะ
กัดผมต้อมนะ
โอ้โอ้โอ้
เปิดแล้วนะระเบิดแล้วนะ
เฮ้ยมึงถือปืนมาแก้
ประตูเล็ก
แล้วไปมันมีลูกซองยิงข้างบน
ยิงให้หน่อยตลอยิงให้หน่อย
เข้าแล้วนะ
ตลอเขาจะขึ้นข้างบนตลอ
แล้วโหล
ขึ้นไปหาตลอบน
เข้าเข้าในบ้านแล้วนะ
ประตูลงรถระเบิดแล้วนะ
เราจะตายหมดแล้ว
เขาขึ้นมาแล้วมาช่วยหน่อย
ซ่อมลงรถอยู่ผมซ่อมลงรถอยู่พี่
เฮ้ย
พี่คุณเรือง
พวกดีวายมา ดีวายมาดีวายมาตลอออก
หน่อยชั้นสอง
ดีวายมา ดีวายมา
มานะดีวาย
ตลอออกตลอออก มึงจะไปไหน
มาเข้าบ้านแล้วดีวาย
ฆ่ามัน อย่าให้มันขึ้นไป
ไปขึ้นไปดีวายขึ้นไปชุบนะ
ตลอออกไปตลอออกตลอออกตลอออกดีวายมาตลอออกไป
ตลอดนะดีวายมา
ตลอออกเลย ออกแล้วตลอออกแล้ว
เนี่ยเนี่ยฆ่ามันฆ่ามัน
ดีวายเข้าเฮ้ยตลอแล้วยิงทำไมอ่ะไม่เห็นหรอเขาเข้ามา
ตลอตลอไม่ออกนะ ถ้าตีตลอ
ออกตลอออกไป
เขาออกให้เขาออกเลยให้เขาออกเลยให้เขาออกเลย
เปลี่ยนไม้
ปล่อยตลอออกนะปล่อยตลอออกปล่อยตลอออกปล่อยหมอตลอออกนะ
เฮ้ยมึงแบกไปดิศพอ่ะ
ยิงไว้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 
อย่าอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าดีไว้อย่าเพิ่งฆ่า
ลุงลุง
เสียงขมิ้นเสียงขมิ้นจากเมกะโฟนออกมาตลอด
ลุงลุง
ออกไป
จะเปิดบ้านทำไมวะ
ขมิ้นเสียงขมิ้น
ออกพี่ตะโกนด่าไม่ไปเลยตลออ่ะไอ้เหี้ย
มันหลุดมานะ
ไปเข้าไปไหนดีวายเข้าไปไหน
ไปไหนล่ะไปทำไม เออตีหัวกู
เดี๋ยวชุบดิผมมันหลุดออกมาผมมันหลุดออกมา
ไอ้กายจันเป็นเฮียอะไรเข้ามาทำไมเข้าวงเหรอมึงเข้ามาวงเหรอไม่จบไปยิบ
ลุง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 
เออ
ลุงยิงมาลุง
ถือซอบออกไปถือซอบออกไปโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนเว้ยยังไม่ตายตัวหนึ่งเห็นปะนะ
ทำให้ทำให้ลบลบ
อะไร
ทำแล้วทำแล้ว
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย ใครอยู่เล่นมึงไอ้ควายแก๊งอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ยใครอยู่เล่นมึง ใครอยู่เล่นมึงแก๊งอย่างมึงใครอยู่เล่นมึง ไม่มีใครเอาเล่นมึงหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้กระ
แก๊งอย่างมึงใครเล่นมึงกูถาม
แอบแต๋วเหรอมึงแอบแต๋วเหรอไอ้ย้อย
ตายแล้วเหรอ
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงด่าน้ากูเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ยควายมึงเป็นเหี้ยอะไร
บนเหี้ยอะไรบนเหี้ยอะไรบนเหี้ยอะไรไอ้กากบนเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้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 เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเมียแตกเหรอไอ้สัตว์
มีแค่นี้เหรอ
เมียแตกเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควาย เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงร้องอะไรฮะร้องเหี้ยอะไรสัตว์
ข้างห้องเบาๆหน่อยข้างข้างข้างห้องเบาๆหน่อยกูจะหลับจะนอน
โอ้ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ย
ไอ้เคสเคสย้ำอยู่ครบปะเคสย้ำอยู่ครบปะ
ไอ้แบ็คปิ้นออกเขาใช้แบ็คปิ้นแบบจากระบายระบายหมดเลยอ่ะ
เขาอยากจบเร็วไง
เขามีมีคนหนึ่งเขาใช้ อี เอ็ม พี แล้วก็ เอ็ม เค ทู ไม้พูนั่นนะสี่ใบอ่ะสี่ใบ
งงมากไม่มีพวกออบูออบูมีกี่ใบครับลุง
เขาอาจจะมีเหลือในตู้ไง
ไม่ออบูนี่มันกี่อาวุธแค่สามใช่ไหม
ได้หมดเลยทุกอาวุธถ้าถืออะไรก็ประกันหมด
กลุ่มจัดถือสักห้าอาวุธอีกก็ออบูใบเดียว
แล้วแล้วมึงโดนดักมึงก็นั่นแหละถือสักห้าอาวุธดิ
ผมว่าจะถือ
สภา
สนับขวา
ครับผมครับพอดีว่าพอดีว่าแก๊งผมกับแก๊งดีวายเนี่ยมันมีเรื่องกันที่ว่านัดคุยที่จะเล่นกันไว้อะสามสิบล้านสามสิบล้านอะ
จังหวะวงวงนัว
ครับผมอันนี้ถือว่ายังเป็น story ที่มันค้างอยู่ถูกไหมครับ
อันนี้คือตกลงกับสภาไว้แล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ตกลงครับเราคุยกันไว้แล้วเหมือนที่ตอนที่ LITTUNG คุยกับดูไว้ครับ
ใช่มีการพูดแล้วตอนนั้นสภาก็ได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอทางดีวายมาสักครู่หนึ่งครับ
ได้เลยครับ อันนี้ผมอยากทราบว่าอยากทราบว่า มันเราก็สามารถคุยเรื่องนี้เล่นต่อได้เนาะหลังหมด protect ใช่ไหม
protect ก็ก็ต้องดูฝั่งดีวายครับ
ต้องดูอะไรครับ
รอดูฝั่ง
คุณนัดนัดเล่นไปแล้วอ่ะต้องดูอะไรอีก
ถ้าถ้าถ้านัดเล่นกันไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอฝั่งดีวายมายืนยันครับ
ได้เลยครับโอเคครับทราบ
สภาประกาศจบเลยนะครับ
ได้ครับ
สภาขอประกาศจบระหว่างคู่ LITTUNG กับดีวายนะครับมูลค่าความ
ได้ครับ
ฝั่ง LITTUNG เป็นฝ่ายชนะนะครับด้วยมูลค่าสามสิบเจ็ดล้านสี่แสนนะครับ
ครับ
จะมีสินเดิมพันอยู่ แปด เอ็ม นะครับ
ได้ครับ
เชิญจ่ายกันกันได้เลยครับ
ครับ
เอ่อผู้ชนะจะได้รับ protect สิบวันนะครับ แล้วก็ผู้แพ้เอ้ยผู้อะไรนะพี่เควิน
ผู้แพ้จะได้สิบห้า
แพ้จะได้สิบห้าวัน
ถ้ากระซิบขนาดนี้พูดเองก็ได้นะสภาผมก็ได้ยินนะเนี่ย
พอดีว่าแบบ
ครับ
ให้น้องได้
อันนี้แผลนี้คือเคลียร์ใจกันแล้วนะครับ ทั้งคู่มีอะไรพูดคุยกันก่อนไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
แล้วเรื่องที่ที่ที่ดีวายคุยกับผมไว้เรื่องที่จะนัดเล่นสามสิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม อ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ้าวไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่
ในที่เราตีกันนี่คือบัมงานดำใช่ไหมผมถ้าผมจำไม่ผิด
ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะผมก็เล่นแค่นี้แหละ
เอาแล้วที่คุยที่คุยเล่นกันรอบนั้นนะที่ตอนนั้นสภาก็ยืนอยู่ที่แลนด์ด้วยตอนนั้นผมย้ายผิดที่คุยกันไว้อะ
ไม่รู้ครับไม่ไม่ได้เล่นเลย
เอาเหรอ
ผมมองว่าถ้าพูดไว้อ่ะถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเล่นกับผมได้เพราะผมจะไม่ไปยุ่งเลย
จริงๆ
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่ได้เล่นด้วย
จริงๆล่าสุดนะล่าสุดที่เราคุยกันนะผมผมว่าเราก็เราคุยกันดีนะเราสองคนอ่ะผมว่าเราคุยกันดีนะ
อย่างที่เคยบอก LITTUNG หลายๆคนไปแล้วครับไม่ว่าแก๊งไหนจะเรียก LITTUNG มันไม่มีวันจบอ่ะมันถ้าผมพูดตามตรงมันก็เสียเวลา
ผมกับน้องยังจบเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับนั่นแหละผมเดินมา
อันนี้คุณคิดเองหรือเปล่าผมกับโพดำยังไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นแหละครับนั่นแหละ
คุณคิดเองหรือเปล่าครับ
อันนี้คิดเองก็ได้ครับคิดเองก็ได้แต่ก็ตามนั้นเลย
ผมกับโพดำยังไม่เห็นมีอะไรเลยครับผมแพ้ผมจบเลยตอนนั้นอะตอนเดินไม่นายอะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็ตามนั้นแล้วแต่ที่เอ่อ
ไม่
ตัดสินใจอย่างนี้
อันนี้จะยุบแก๊งแล้วเหรอครับเห็นได้ข่าวว่า
ใช่ครับใช่ใช่
อันนั้นน่าจะยังยุบไม่ได้นะที่จะคุยกันที่เราคุยเล่นกันนะที่แลนด์อะเหมือนสภามีสภาอยู่อะตรงนั้นอะเพราะผมจำไม่ผิดสภาที่ชื่อเฟนอะครับ
เรื่องอะไร
เขาได้น่าจะได้ยินนะที่เรานัดคุยกันไว้ที่นัดนัดเล่นสามสิบสามสิบไงลืมเหรอ
คุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าอีกสองวันผมมา
คุณคุณบอก
มัน
คุณบอกเอง
มันเล่นแล้วครับนี่ก็คือเล่นแล้ว
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่อันนี้เป็นแผลนี่ครับอันนี้
อันนี้งานดำ
ที่คุณ
บอก
นั่นแหละครับตัดตัดจบไปแล้วครับทุกอย่างจบแล้ว
อะไรจบอะไรยังไม่ได้เล่นเลยก็นัดคุยกันผมก็เตรียมตัวอยู่ผมก็รอคุณอยู่
วันนั้นที่พี่พูดว่าพี่พูดว่าอะไรนะไม่ได้เคลียร์แผลใช่ไหมบอกใช่
อืมวันนั้นเออใช่ถูกวันนั้นผมว่าผมไม่ได้เคลียร์แผลนะคุณก็คุณเป็นคนพูดเองนะหน้าสภาตรงนั้นนะที่เราคุยกันนะผมถามว่าอันนี้สรุปไม่สรุปไม่เคลียร์แผลใช่ไหมคุณบอกใช่คุณพูดเองนะคุณไข่ย้อยเป็นคนพูดเองเลยด้วยผมถามคุณไข่ย้อยดีๆแล้วนะตอนนั้นอ่ะคุณเลือกที่จะไม่คุยกับผมเองนะ
เพราะผมก็พูดชัดเจนตั้งแต่วันนั้นนะครับ
ก็ก็นั่นแหละครับก็ก็จะชัดเจนดีว่าคุณเลือกที่จะไม่เคลียร์แผลซึ่งการเล่นเคลียร์แผลเนี่ยเราคุยกันไว้แล้วเรานัดกันไว้แล้วแต่คุณเลือกที่จะไม่เล่นคุณมาเล่นเอา สตอรี่งานดำล่าสุด
นั่นแหละครับสภาตามที่บอกว่าเรื่องมันเรื่องเกิดตั้งแต่ตอนไหนก็นั่นแหละเหตุผลผมเคลียร์กับสภาตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ
ผมผมก็กับผมกับสภาก็เคลียร์กันแต่ผมกับคุณยังไม่เคลียร์
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์แล้วครับ
โอ้ยมีมีแน่มีแน่ล่ะเชื่อสิ
ให้สภาตัดสินใจเลยเออมันเปลืองน้ำลายว่ะตอนเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งสองฝั่งขอแยกแยกกันอยู่สักครู่
ได้ครับได้ครับ
ขอคุยแป๊บ
ได้ครับ
โอเค
แต่วันนั้นเขาพูดจริงตอนที่พี่ถามว่าอันนี้
เคลียร์แน่แต่แย่หน่อย
ไม่มีอะไรต้องคุยปะ
เซ็นเซ็นแยกด้วยครับ
ไม่ไม่ไอเนี่ยไอกรณีเนี่ยก็เหมือนที่ว่าไววูฟจะไอที่ที่ว่า ที่ว่าไววูฟไววูฟตกลงเล่นกับเอดี